สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ น้อยใจสามีหอบลูกน้อยหนีข้ามแดน สาวน้อยใจสามีหอบลูกน้อยสองคนหนีข้ามแดน ที่เพจ เฟซบุ๊ก สถานีหนองคาย มีรายงานกรณีภาพปรากฏในโลกโซเชียล หญิงสาวอุ้มลูกน้อยสองคน นั่งอยู่บริเวณศาลา หน้าด่านตรวจคนเข้าเมือง สะพานมิตรภาพหนองคาย จากการเข้าตรวจสอบข้อมูลหญิงสาวรายดังกล่าวชื่อว่า นางพิสมัย หรือน้องแอน อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นชาวสปป.ลาว แขวงไซยบุรี มีเอกสารการเข้าเมืองอย่างถูกต้อง ซึ่งได้มาอาศัยอยู่กับสามีชาวไทย อยู่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร หลังจากได้ทะเลาะกับสามีอายุ ยี่สิบสาม ปี จึงหอบลูกน้อยเพศชายสองคน เดินทางออกจากอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ถึงจังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา โดยมีเงินติดตัวจากจังหวัดยโสธรเพียง แปดร้อย บาท ได้นั่งรถตู้โดยสารจากจังหวัดยโสธรมาลงจังหวัดร้อยเอ็ด และต่อจากจังหวัดร้อยเอ็ด มายังจังหวัดอุดรธานี ถึงจังหวัดหนองคายเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ได้พาลูกเข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดหนองคาย นั่งสามล้อเครื่องกับลูกน้อย มาที่ด่วนตรวจ สะพานมิตรภาพไทยลาว ภายหลังถึงหน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองสะพานมิตรภาพไทยลาว ได้เดินเข้าไปรายงาน แจ้งความจำนง กลับสปป.ลาว เจ้าหน้าที่ตม.ด่านหน้า ถามหาเอกสารของทั้งสามแม่ลูกที่จะข้ามฝั่ง แม่เด็กมีเอกสารบัตรประจำตัวครบ ในส่วนของเด็กสองคนอายุสองเดือนกับอายุสามขวบ มีเพียงใบเกิด ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้เตรียมเอกสารของเด็กให้ครบ หรือให้พ่อเด็กเซ็นยินยอม ให้ครบถูกต้อง สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองสะพานมิตรภาพไทยลาว เจ้าหน้าที่หน้าด่านได้ประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย เบื้องต้น เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เข้าช่วยเหลือ โดยคุยกับสามีของนางพิสมัย ซึ่งเป็นพ่อของเด็กทั้งสองคน ทราบว่าทะเลาะกัน โดยไม่มีการทำร้ายร่างกาย เพียงแต่ทะเลาะกัน เวลาสามีดื่มเหล้า และด่าภรรยาจึงน้อยใจ และทนไม่ไหว หอบลูกหนี เพื่อจะกลับบ้านเกิดที่สปป.ลาว หลังจากเจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ย สามีจึงใจอ่อน ยอมให้กลับมาบ้านที่จังหวัดยโสธร สำหรับวันนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดหนองคาย ได้พาแม่และเด็กไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และจะนำแม่และเด็กกลับไปหาสามี หรือพ่อของเด็กที่จังหวัดยโสธรต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอทคอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ